เมื่อก่อนเครียดมากกับน้ำหนักตัว เป็นคนท้องผูกถ่ายยาก กว่าจะถ่ายทีก็สองสามวันเลยนะคะ พุงนี่ยื่นมาก ใส่ชุดอะไรก็ไม่สวยเลยอะค่ะ ปุ้มก็ลองมาตั้งหลายตัวแล้วนะคะ ก็คือไม่เห็นผลอะไรเลย ปุ้มเลยได้มาลองตัวนี้ค่ะ Balance F Fiber Detox
ตัวนี้ทานง่ายมากๆ เพียงแค่ฉีก ชง และดื่ม รสชาติอร่อยมาก อัดแน่นไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยขับล้างสารพิษในลำไส้ ลดอาการท้องผูกถ่ายยาก ลดการเกิดมะเร็งลำไส้ ลดไขมันสะสม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก คนที่มีปัญหาพุงยื่นพุงย้วย ลดปัญหากลิ่นปากกลิ่นตัว ตัวนี้มันดีมากๆเลย
หลังจากที่ปุ้มทานไปหนึ่งสัปดาห์ รู้สึกได้เลยว่าการขับถ่ายของปุ้มดีขึ้น น้ำหนักตัวลดลง มันช่วยคุมหิวได้ดีมากๆ พุงก็ยุบด้วย ตอนนี้จะใส่เสื้อผ้าอะไรเหรอคะ รู้สึกมั่นใจมากๆเลยค่ะ ผิวพรรณกระจ่างใสขึ้น สิวก็ลดลง คือตอนนี้คือรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ปุ้มมีโปรมาแนะนำซื้อสองกล่องฟรีทันทีหนึ่งกล่อง จัดส่งฟรี แถมยังมีเก็บเงินปลายทางอีกด้วย ลองไปหาซื้อมาทานกันนะคะ